สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดภาพน่ารักเสือดำแก่งกระจานมีลูกน้อยตามมาด้วยสะท้อนความสมบูรณ์ของผืนป่าเพจอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานโพสต์ภาพเสือดำพร้อมเขียนข้อความระบุว่าเจอกันอีกครั้งแล้วในช่วง 2-3 เดือนนี้แต่ครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งก่อนๆเพราะมีเจ้าตัวน้อยน่ารักตามออกมาด้วยเสือดำหรือเสือดาวพบเห็นอย่างชุกชุมในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานโดยเฉพาะเส้นทางเขาสามยอดบ้านกลางพะเนินทุ่งเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายรูปคลิปเสือดำและเสือดาวได้บ่อยมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยยิ่งใครที่เป็นนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติที่มาท่องเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานล้วนเคยพบเจอเสือดำนอกจากนี้การเผยแพร่ภาพถ่ายคลิปสัตว์ป่าเหล่านี้ยังเป็นการส่งเสริมปลูกฝังให้คนไทยหวงแหนทรัพยากรสัตว์ป่าบ้านเราและเป็นสิ่งย้ำเตือนว่าผืนป่าแก่งกระจานแห่งนี้ยังคงความสมบูรณ์เป็นอย่างมากอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ